พ่อเขาเรียกอะไรแบบนี้ครับ อันนี้เขาเรียกอะไรนะครับ
ไฟผู้ครับ
ใบใบอะไรนะ
บั้งไฟผู้
บั้งไฟพลุอ๋อ อันนี้ทำจากไม้ไผ่เนาะ
โอเคครับ
ใช่ใช่ใช่
แบบโบราณเนาะ
ทำจากไม้ไผ่ครับ
ไม่เคยเห็นเลยครับ ขออนุญาตนะครับ
ครับผม เอาเลยครับ
อ๋อเขาอันนี้ก็คือเขาจะทำจากไม้ไผ่เนาะพ่อ
ใช่ใช่
อ่า
โอ้ใช้ใช้ไม้ไผ่เยอะไหมครับจำนวนอันนี้นะครับไอ
เยอะเยอะอยู่ครับ
เยอะ โอ้
เป็นเป็นประมาณลำใหญ่หนึ่งอะ
ครับผม ทีนี้พอตอนเราจุดปุ๊บเนี่ยมันพุ่งสูงไหม
ไม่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 มีเสียงครับผู้ผู้เสียง
อ๋อไม่ อ๋อมีมีมีแต่เสียงใช่ไหมครับ
ผู้เสียงครับนี่แตกครับ
อ๋อแตกแต่มีแต่เสียงเนาะ
ครับ
อันนี้จะจุดตอนตอนช่วง
มันจะมีบั้งไฟโบราณ
อ๋อพอพออันนี้จุดปุ๊บบั้งไฟก็จะตามอันนี้ก็เป็นหางเครื่อง
ใช่แล้วบั้งไฟก็ขึ้น ใช่ใช่
ตัวนี้บั้งไฟผุบั้งไฟแตก
ครับผม พออันนี้จบปุ๊บบั้งไฟนั้นก็ต่อตามไปเลย
จ้าขึ้นไปเลย
บรรยากาศดีเนาะเป็นประเพณีโบราณดั้งเดิมเนาะครับเนาะโอ้ย
ผู้หางหนูก็มี
มีมีด้วยไหมหางหนูครับ แต่ว่าเบื้องต้นจุดนี้ปุ๊บแล้วก็จบอันนั้นก็ต้องต่อไปเลยโอ้ยเดี๋ยวคงจะสวยงามเนาะเดี๋ยวจะได้ชมกันในช่วงหลังจากเปิดงานเสร็จเนาะครับพ่อเนาะขอบคุณมากๆเลยครับเพิ่ง
แต่มาถ่ายต้นไหนได้ต้นบักไฟมัน
ชาบอยากเห็นตอนนั้นนะครับเนาะโอ้อนุรักษ์ไว้สืบสานจากรุ่นสู่รุ่นจริงๆเนาะครับเนาะเพราะว่าเด็กๆหลังๆก็ไม่ค่อยได้เจอ
ครับ
โอ
ไฟเก่าเอาไฟเก่า
้ พ่อจ๋ามันมันขึ้นทีละเริ่มพร้อมกันตอนละจุด
บึ้มบึ้ม
ออนไลน์กันเลยเนาะ
บึ้ม
ไล่กันเลยครับ
ทีนี้ผมถามว่าไอ้ตอนจุดนี้เราจุดตรงไหนครับ
นี่กระนวนอยู่นี่กระนวน
อ๋อเหรอชชชนวน
มีกระนวนมีกระนวนครับ กระนวนก็ยาวเดี๋ยวนั้นก็
อ๋อจะจะมีขั้นตอนหนึ่งเนาะครับเนาะ
นี่กระนวนอยู่ก็แรงขึ้นผุด
ครับ แล้วแล้วคนที่จะกดนะกดตรงไหนไปนั่ง
มันไม่ได้กดครับ
อ๋อเหรอ
จุดจุดเลยจุดอยู่นี่
บ่จุดเลยเหรอ
อยู่เลย
อ๋อใช้ไฟแช็กหลายจุดเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวรอชมตอนจริงๆดีกว่าเนาะ
ครับผมครับผม
ตอนนี้กำลังปฏิบัติกำลังเตรียมการอยู่สุดยอดเลย
ไม่ยังยังมีขั้นตอนใหม่อีกอยู่ครับยังมีหลายขั้นตอนอยู่
เหรอ
อันนี้เตรียมไว้เฉยครับ
อันนี้เตรียมเฉยๆเนาะครับเนาะ
ครับครับ
โอ้จอยดอก
อันนี้ขั้นตอนแรกเนาะขอบพระคุณมากอ๋อเหรอได้เห็นบรรยากาศสดๆเลยจริงๆเก็บภาพเอาไว้ชมเนาะต้องใช้แล้วแล้วเขาต้องใช้ไม้ไผ่มัด
นี่แม่มาเขียนตัวนี้ไว้นี่
เขาไม่ต้องใช้เชือกเนาะ
ขอใส่ตอกใส่ตอกตอกไม้ไผ่
มัน มัน ส่วนมากอะเขาจะใช้ตอกนี่แหละครับ
ครับ ใช้ตอกนี้เลยเนาะ
ใช่ใช่เพราะเราทำอยู่แล้วไง
อื
ไม่ไม่ไม่ต้องหาตัวอื่น
มอันนี้ดีกว่าเนาะครับมันก็
ไม่ลงทุนเยอะ
อ๋อลงเออใช่
ทุนแต่ไม้ไผ่พอ
ใช่เนาะ
เราก็ไม่ต้องเอาเชือกอะไร
นี่แหละเขาเรียกว่าภูมิปัญญาแท้ๆเลยเนาะครับ
โบราณ
โอ้ยนี่บางหมู่บ้านก็ไม่มีแล้วนะสาบสูญไปแล้วล่ะ
ไม่มีครับไม่มี
แต่แต่ของที่นี่ยังมีอยู่อนุรักษ์ไว้ให้ชมได้เห็นชมอยู่
ก็จะมีที่ราศีแล้วก็ที่ ที่ที่บ้านยางนะครับ
ครับผมยังมีอยู่เหมือนกัน
ที่ที่ มีครับเพิ่งจุดเพิ่งจุดมา
มีแต่บ้านยางบ้านอื่นไม่มี
อันนี้ก็บั้งไฟ
บ่
ถ้าเขา
นี้มาจากบ้านยางแหละครับเนี่ย
อ่ะอันนี้พ่ออยู่บ้านไหนครับผม
บ้านยางครับ
บ้านยาง
บั้งไฟเอามาจากบ้านยางแหละครับ
ครับผม
โอ้ยน่า
ถ้าเขาอยากได้เขามาสั่ง
มาสั่งทำเนาะ
บังละพัน
โอ้ย
บางบางที่เท่าไหร่ปกติถ้าเกิดไม่เผื่อเผื่อเป็นความรู้คนอื่นก็อยากจะถ้าคนสนใจนะพ่อ
อันนี้
ตกเบ็ดเท่าไหร่เบ็ดเสร็จแล้วว่าด้าม
จริงๆต้องพันกว่าบาทนะครับ
ไหนไหมก็
ถึงจะทำได้
ก็ค่าโรงค่าแรงเนาะพ่อเนาะ
ครับใช่
อุปกรณ์ต่างๆ
ครับ
ไม้พงไม้ไผ่เนาะพันถือว่าถูกนะ
นี่นี่ครับนี่พอจะจะจะ
ใช่ใช่อันนี้อันนี้ตอกเนาะ
ต้องต้องคน
คนชำนาญเนาะ
พอสมควรนะ
อันนี้ใส่ทรายไปด้วย ผมได้มาเห็นก็มีความสุขมีความรู้ได้ความรู้เนาะ ถึงถามผู้เชี่ยวชาญผู้รู้
นี่แหละครับไอ้คนจับตอกนี่แหละ
อ๋ออัน อ๋อ
ไอ้ไอ้ตอกนี่แหละสำคัญ
ทรายนี่ต้องคัดไหมครับทรายต้องคัดอย่างเกรดดีหรือว่าเกรด
ไม่ไม่ไม่ครับทรายขอให้ทรายแห้งนี่แหละครับ
อะไรก็ได้
ไม่ไม่ไม่ต้องคัดอะไรมากครับ
คอยแห้งเนาะ อ๋อ
แต่ขอให้เป็นทรายแห้งครับ
ครับ ทรายแห้งใช้ได้หมดเลยเนาะ
ครับ
โอ้ยดีจริงเลย คงจะอลังการตอนจุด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 เนาะ
ครับ
อืมครับ
ถ้าเคยเห็นในอันนี้ก็จะ ก็ก็จะอันนี้อยู่นะครับ ถ้าเคยเคยเห็นไหมครับ
ไม่เคยถึงถึงได้เห็น
ลองดูในเฟซ ปีที่ผ่านๆมา
อ๋อเขาจะมีลงตลอดเนาะ
มีครับมีมีมีทุกปีครับ
ครับ
แต่มือจะเป็นเลย
โอ้ยปีนี้บรรยากาศให้เนาะแดดก็ไม่มีด้วยวันนี้นะร่มดี ครับโอเคอ่าให้พ่อพ่อทำงานไปเนาะ โอ้ต้องมัดตอก
นี่แหละตัวมัดบั้งไฟโบราณ
ครับมันจะควบคู่กันทั้งสองอย่าง
ที่นี่มีแต่อยู่บ้านยาง
โอ้โห
ไฟเนี่ย
บ้านอื่นไม่มีแล้วมีแต่บ้านยาง
ไม่มีไม่มีบางในนี้
ครับผม
แต่บ้านยาง
บ้านยางอ๋อ แล้วดินนี่ใช้ดินอะไรดินเหนียวเหรอ
ดินเหนียว เอาโอบให้ให้ตอกไม่ไม่เห็นตอกสนอมัน
โอ้ ครับผมให้มันสมานติดกับพวกนี้เนาะ
ตอก เออ
โอ้
โอบดินไม่ให้เห็นตอกสนอ
ช่างดำ
ครับ
มันถึงจะแตกแตกแรง
ไม่ใช่ ช่างดำ
เออเสียงดังดีเนาะ
ครับดังเลย
บักดำลือโลก
เหรอครับ
ดำลือโลก
โอ้ดีจังเลย
ดำลือโลก
ช่างดำช่างดำ
อืม
ช่างดำลือโลก
อ๋อโอเคครับพ่อโอเค
ติดต่อช่างดำได้
ครับ ก็สามารถติดต่อช่างบ้านยาบ้านยางได้เนาะ
อ่าบ้านยางใหญ่นะครับอำเภอราศีนี่แหละครับ
ยังยังทำตะไลได้ไหมครับผมตะไล
อะไรก็ทำ
ทำด้วยเนาะ
อะไรใหญ่
คือครบเสร็จเลยเนาะ
แต่แต่ไม่ได้เอามาใส่
แต่งานนี้ไม่ได้เอามา
เขาไม่สั่ง
อ๋อแต่แต่สามารถทำทั้งตะไลทั้งพลุทุกอย่างครบวงจรเนาะ
เออ ได้หมด แต่เขาไม่สั่งก็เลยไม่เอามา
โอ้ยแสดงว่า แสดงว่าช่างเยอะเลยเนาะในหมู่บ้านเนาะโอ้
อะไรทอดสามก็ทำได้
ครับ ครับผม
อืม
ครับอ่าตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลัง ประกอบกำลังตระเตรียมนะครับผมครับขอบพระคุณนะพ่อนะขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวรอชมตอน
ครับผมครับผม
ตอนช่วงนั้นเนาะตอนนี้กำลัง
ครับ ตอนจะจุด
ครับจะได้สวยชมชมพร้อมๆกัน <laughs> คือฐาน เป็นฐานจุดบั้งไฟนะครับโอเคได้ความรู้ทีเดียวท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศ ส่วนนั้นก็เป็นร้านรวมพ่อค้าแม่ขายเต็มหมดท่านผู้ชมเนี่ยนี่จะมี อาจย่อยตอนนี้อีกฐานหนึ่ง สำหรับจุด โชว์นะครับตรงนี้สวยงามทีเดียว